แล้วลุงตู่หรือนายกตู่มีชื่อจริงว่าอะไร
หนูยังไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยนะเอาลุงพันธุ์ใบ้ให้ ประอะไรประ
ปลา
เดี๋ยว
โอ
ลุง้ตู่ชื่อประปาเหรอคะ
ประปามันน้ำมันลูกเป็นน้ำมาสิ
เมื่อกี้คนนี้บอกปลาอะไรนะ
ปลาพระเทยน
ประปาพระทียนต์ไปกันใหญ่แล้วนะครับผม
ประปาพระทียนต์
มังกรรู้ไหมชื่อนายกตู่รู้ไหมครับ
รู้ไหมลูกประอะไรลูก
รู้ไหมมังกรรู้ไหม
ไม่รู้นะฮะ
ไอรู้ไหมมังกรเอ้ยไอรู้ไหม
เดี๋ยวงง
ไอ้รู้ไหมมังกร
จริงชื่อ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เอาแล้วเอาไม่รู้เลยนะ
ปลาอะไรดี
ว่า
เอาต้องตอบว่า
ปลาใกล้ประโยชน์
ประโยชน์
โอ้ยลูกเกือบถูกแล้วนิดนึง
เอาแล้วครับ
ลุงตู
ชื่อจริง
่ ชื่อจริงก็
ประอะไรอะลุงพันธุ์ใบ้ให้เหมือนกันเลยประ
ปัทมา ประโยชน์
อันนั้นชื่อผู้หญิงหรือเปล่า
ประโยชน์
เอา
ลุงตู่เป็นผู้ชายนี่
ตอบว่า
พาเจนา
มั่นใจนะ คำตอบ
น้องหลับผิดเพราะว่าน้องชนะอยู่แล้ว
นี่เขาฉลาดพูดมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่า
พี่พา
ตอบผิดแต่จริงๆก็รู้จริงๆรู้ไหม
ตันที่แต่งหน้าอยู่ก็รู้แต่เราตอบผิด
เฮ้ย เหรอเอาแสดงก็รู้เลยงั้นข้อนี้ ผิดนะครับโอ้เอาลงมาลงมา
โอ้ย ไหนดูสิโอ้
อะไรน้องก็ชนะอยู่แล้
ชนะอยู่แล้ว
ว
เอาทีนี้
ไปเลย
คำตอบที่ถูกคือนายกตู่ชื่อประ
ปัจเจมน
จริงๆลุงตู่ชื่อประยุทธ์ท่านประยุทธ์นามสกุลจันอะไรลูก
จันเร จันเพ
จันเพนเหรอไอ
ไหม
แกเห็นในทีวี
ใช่ไง
เฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงท่านเป็นไงมั่ง
ท่านจะมาโผล่ตอนเย็นกับตอน
เดี๋ยว
ท่านจะมาโผล่
ขออภัยท่านด้วยนะครับคือว่าเด็กพูดตามที่เขาเห็นนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราและทางรายการนะครับ
มาตอนเย็นๆเนาะ
ในท่านเวลาดูทีวีท่านมาก่อนเลยไอจะดูไม่จบเลย เด็กก็อยู่กันค่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราข้ามมาข้ออื่นเดี๋ยวฮะ
เนเน่บอกคนละคนแล้วที่เห็นน่ะ